เจ็ดปีแล้วเว้ยเฮ้ย ไม่เห็นมีเลยไอ้สิ่งที่มึงพูดไว้ มึงเล่นลิ้นมึงปลิ้นปลอกมึงแท้ไทยจนถลอกเขารู้ทันไอ้ชิบหายเจ็ดปีมาแล้วมึงคิดว่ามึงทำอะไร เจ็ดปีผ่านมาผู้คนอยู่ดีหรืออดตายแต่พวกมึงอิ่มเอมกันใหญ่ บ้านเมืองชิบหายเพราะใครโกงกินเหรอ ทำไมใจพวกมึง เจ็ดปีแล้วเว้ยเฮ้ย ไงมึงเฉยเมยกับสัญญาที่เคยให้ไว้ มึงเล่นลิ้นมาตลอดมึงเฉยใช้จนวายวอดใครถามทวงทำบึงตึง เจ็ดปีมาแล้วมึงเล่นละครได้ซาบซึ้ง เจ็ดปีผ่านมาบ้านเมืองล้มพังก็เพราะมึงพวกลิ้วล้อช่อชนเหม็นชึงไม่เคยนึกถึงหัวประชาชนเฮ้ยมึงจะมากไปแล้ว ออกไปเลยออกไปให้ไกลส้นตีน ไอ้พวกกังชินโกงกินมึงต้องรีบแจว หมดเวลาออกไปเลยพวกมึงทั้งแถว พวกมึงหมดเวลาแล้วออกไปให้ไกลส้นตีน เจ็ดปี ที่กูทน วันนี้ไม่ทนไม่ทนมึงอีกต่อไป เจ็ดปี ที่กูทน วันนี้ไม่ทนไม่ทนพวกมึงต่อไป เจ็ดปีแล้วที่กูทนไม่ไหว พวกมึงต้องไป รีบไปให้ไกลส้นตีน ไป